อุ้ยเพื่อนๆมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้ว วันนี้นำเสนอเมนูสุขภาพไปเลย ใครเรียกร้อง Vivi นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวีทนะคะใครอยาก วันนี้สุขภาพ จวดจวดไปอีกแล้ว <laughs> ทานไม่เบื่อนะคะพวกวิตามินซี วิตามินซีสลัด พวกสลัดต่างๆ Vivi จะมาวันนี้มาเลย ไม่เคยเบื่อ คลิปที่แล้วตำแตงกับอะไรตำแตง ส้มตำวันนี้จะวันนี้ มีคนหิว ตำซั่วตำมั่วตำจุดจวดตำแครอทนะคะ ใคร มีพริกสดมีมะเขือเทศ มีมะนาวจาก บี โอ นะคะมะนาวป้ายคำว่า บี โอ นี้ ไม่สวยแต่ว่าเป็นมะนาวธรรมชาติ Vivi ครอบครัว Vivi ชอบทานอาหารออร์แกนิกนะคะ ไปจวดๆกันเลยนะคะ Vivi จะมาพาไปทำ มีถั่วเห็นไหม มีถั่วมีมะเขือเทศมี วันนี้ไปตำแครอทกับ Vivi นะ ตำแครอท หอย <laughs> ตำซั่วแครอทหอยหอยนึ่งนะคะ หอยนึ่งหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆนึ่งไว้แล้วนี่ ไปเลยไปจวดๆไหม นะคะไปตำ แครอทกับ Vivi พริกดูสิพริกเราจะใส่พริกเยอะเจ็ดเม็ดไหมเราใส่พริกป่นลงไปอีกให้มันหอมๆพริกหรือว่าโคตรพริก <laughs> ใส่พริกแดงๆลงไปเยอะๆก็อร่อย ดูสิพริกมะเขือเทศมะเขือเทศโมเดิร์นนะสีเหลืองสีเขียวสี ใส่ดูสินะ Vivi หั่นไว้แล้วน่าทานไหมล่ะคะ ไปตำแครอทจวดๆกับ Vivi เลยนะ ให้มันรสชาติหนึ่งเราได้ทานกับผักเห็นไหมผักจับใส่จานเทลงไปแล้วก็เทลงมาให้มัน รสชาติจัดจ้านไปเลยจวดๆไปเลยนะคะ หอยก็นึ่งไว้แล้วไงนี่ไงหอย Vivi นึ่งไว้แล้วไง หอย Vivi นึ่งไว้แล้ว ไปเลย ใส่พริกป่นใส่ใส่กระเทียมไปสองสามกลีบนะคะ แล้วก็โขกโขกโขกให้สนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ เพื่อน เพราะว่าใส่พริกป่นลงไปผสมกับพริกสดหนึ่งช้อนชา เพราะ Vivi ชอบทานเผ็ดเผ็ด พริกสดกับพริกพริกสดกับ พริกป่นมันจะหอมเข้ากันนะคะ True in one นะคะ พอเราได้ที่แล้วเราก็ อู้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 เราจะเอามาไปใส่เลยค่ะเพื่อน สูตรเด็ดของเราก็คือตำถาด ตำถาดจัดไปแล้วมะเขือเทศวิตามินซีล้วนๆ อุ้ย พระเอกของเรามีถั่วด้วยมีถั่วมี อันนี้ใบ ใบ กระเทียมสดนะคะมันจะอร่อยหอมมากนะคะไปจวดๆกันเลย เดี๋ยวกระเทียมสดดูจัดจานไว้แล้วนะ กินกับ ได้เลยนะคะ วิจะเอาไปใส่แล้วค่ะเอาแครอทลงไปเลย เอาผักต่างๆลงไปนะคะเอาถั่วถั่ว บึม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  จดจวดลงไปเอาลงไปหมดเลยค่ะ ตำ วิตามินซีสูงมะเขือเทศแครอทบำรุงสายตามากๆเลยนะคะ ถาดนี้เอามาไว้เหมือนเดิมมะนาวด้วย มะนาวก็บีบลงไปเลยค่ะมะนาว มะนาวบีบลงไปเลยเอาจานนี้วิจะเอาไว้ จัดใส่ ทานเอามาทานกับผักสดนี่เลยค่ะทานกับหอยด้วย มะนาวบีบลงไปเลยค่ะมะนาว เฮ้ยจุดจุดลงไป แต่พระเอกของเรา จุดจวดจุดจวด มาดูคลิป Vivi กับเขา เปิดเพลงก็ไม่ได้ พระเอกปลาร้าน้ำปลาร้าเคยเล่านัวนัวมากนะคะ ใส่ลงไปค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเลย Vivi ชอบปลาร้าเพราะว่ามันนัว คนอีสานเนาะขวดนี้หมดนะ น้ำปลาร้า Vivi ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้าไม่ต้องเนี่ยไปซื้อมาจากร้านไทยน้ำปลาร้าเคยลาว น้ำปลานิดนึง น้ำอยากให้มันหอม น้ำปลาก็สักนิดนึงนะคะ น้ำปลาก็หนึ่งช้อน โต๊ะรสชาติมันจะได้จัดจ้านนะคะขาดน้ำปลาไม่ได้ Product of Thailand แล้วพระเอกของเราก็คือ เหยาะน้ำตาลไหมบางคนชอบน้ำตาลก็ใส่แต่ Vivi อยาก ให้มันหอมๆวิจะใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งวิจะใส่น้ำผึ้งน้ำผึ้งก็เหมือนน้ำตาลปี๊บตาลโตนดถ้าคนไหน แต่มันจะแพงแต่ใส่น้ำผึ้งลงไปเพราะว่า Vivi ชอบทานน้ำผึ้งไม่ชอบน้ำตาลคนไหนมีน้ำตาลส่วนมาก ถ้าบ้านเราเขาตำเขาก็ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ ไปเลยไปจวดๆอุ้ยมีผักกาดด้วยมีผักกาดดอง ใครอยากทาน อร่อยมากนี่ ตานกแก้ว ไปจวดจวดกันเลยบ้านี้วิจะพาไปจวดจวดแล้วไปจัดหอยด้วย จวดกันไปเลยค่ะมาอร่อยมากเลยนะนี่ มะนาวป้าดกินมะนาวสดๆ ดูสิคะเพื่อนๆป้าโซ น้ำลาย โพดโพบักโมบักแตงจวดจวดไปเลยจับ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 จวดจวดจวดยั่วยั่วยั่ว ยั่วให้เข้ากันนะคะ ยั่วให้เข้ากันนะคะเพื่อน สุดอร่อย อร่อยโอ้ยหอม มันนัวถ้าหอมน้ำปลาร้าเคยลาวเขาเป็น วิธีต้มน้ำปลาร้าเขาก็ต้มใส่ กระเทียมดองเนาะถ้าอยากให้หอมรสชาติ วิชอบทานมะเขือเทศวิใส่มะเขือเทศเยอะๆ เพราะว่าเป็นคนชอบทาน จวดๆลงไปนะเพื่อนดูสิคะ มาวิจะบึ้มลงจานให้ดูจะจัดบึ้มลงจาน no สน no care ค่ะ สำหรับคนชอบทาน นะคะวิจะใส่จวดๆลงไปเห็นไหมนี่ บึ้มบึ้มลงไปเลยดูสิ จะมา แต่งด้วยหอย ครั้งที่แล้ว Vivi ทำอะไรคะ ตำมั่วกุ้งใช่ไหมตำแตง อันนี้แครอท แครอทถั่วสดดูสิถั่วมันจะมีเขียวมีส้มมันก็ สีสันน่าทานใช่ไหมล่ะคะ สุดยอดไหมเลยค่ะนะคะดูสิ แค่กินเตะจมูกไม่เคยเบื่อค่ะเราเป็นคนไทยเรารักการทานอาหารไทยนะคะ จัดมาเลยนี่หอยลวกไว้แล้วนะทานกับหอยนะคะ หอยใส่จานไหมใส่จานไหมเรียงเรียง แล้วเราก็ไปกินอีกต่างหาก ดูสิคะเมนูของ Vivi วูบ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  ซีดซาดซีดซาดจังเลยนะซีดซาดจังเลย วันนี้ตำแครอทกุ้ง ไม่วันนี้ไม่ใส่กุ้งนะคะเป็นอย่างๆไปนะคะ ไปทำดูสามารถเสิร์ฟเป็นถาดนี้ให้ เสิร์ฟเป็นถาดให้น้ำลายหกเลยใช่ไหมคะเพื่อนนะคะ เอาไปทำดูนะคะ ดูสิเสร็จเรียบร้อยแล้วรวดเร็วทันใจนะคะเมนูของ Vivi ตำ แครอทถั่ว กับหอยใหญ่ๆ <laughs> นะคะ จวดๆนะคะ อร่อยมาก ไม่เคยเบื่อค่ะ ตำยั่วตำมั่วตำสารพัดตำนะคะ ไม่เคยเบื่อหน่าย อาจจะทานกับเส้นที่ลวกร้อนๆหรือว่า ทานอย่างนี้บางคนทานเล่นๆก็เหมือนเราได้สลัด โปรตีนก็คือกุ้งคือหอยนี่ไงคะ บางคนก็ทานกับไข่ต้มนะคะ เมนูน่าทานไหมนะคะ ทานแค่นี้ค่ะ แค่นี้ค่ะอยากหุ่นดีหุ่นสวยตำแครอทบำรุงสายตา นะคะ พูดไม่ไหวแล้วน้ำลายสดจุดจวดกับดูสิ เครื่องปรุงน้ำปลาร้าน้ำปลา ผักกาดดองน้ำผึ้ง Vivi จะ ตับลงใส่น้ำผึ้งนี้มันเหมือนตาลโตนดใส่น้ำตาลปิ๊บเนาะบ้านเราเนาะ หน้าตาน่ารับประทานไหมล่ะ ใครหิวก็บอกจะยกถาดไปให้ เลิฟเลิฟมาเลย ทนไม่ไหวแล้วค่ะ ตำเอง กินเอง <laughs> Kochen selber kochen ja genau ไปเลยไปจดจวดกันเลยนะคะ เพื่อนๆมานะ